ย่าบอกย่าอะไรมากงะ่ะไมทำไมอ่ะพ่อจะได้ไปให้ย่าหนูดูไงบอกย่าแข็งแรงแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ปวดก็เดี๋ยวก็ย่ามาเดี๋ยวพ่อออกรถก่อนเดี๋ยวพ่อมีรถพ่อจะพาย่ามาหาหนูเนอะคุยย่าก่อนบอกย่าก่อนนี่ย่าอยู่นู่นเดี๋ยวย่าจ๋าบอกย่าดีก่อนย่าอยากเห็นหนูหาหนูเนี่ย พูดอะไรก็ได้บอกยา่าย่าแข็งแรงสุขภาพดีจะได้ดีใจย่าแข็งแรงนะอือบอาไม่ดื้อไม่ซนน้ะบอกเงี้ยอบอกย่าห้ามดื้อห้ามซนดิย่าห้ามดื้อห้ามซนแข็งแรงแข็งแรงปูฤาษีคุ้มครอง,องเงี้ยแข็งแรงแข็งแรงปูฤาษีคุ้มครองพูดอะไรก็ได้บอกยาก่ารักย่าบอกดิลูกไม่ต้องร้องบอกหนูรักย่าหนูรักย่า จริงญาติเสมอสวัสดีค่ะญาติด้วยสวัสดีค่ะพูดด้วยสวัสดีใจญาติพราะๆแล้วสสวัดีคญาติ